ที่สุด
น้องหนุนนะครับ
ไว้เจอกันนะคะ ค่ะ
วันที่7นะครับ คิ้วขมวดเลยลูก ฝันร้ายอะครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ธร น่ารักจังเลยอุตส่าห์โทรมาเตือนให้ทานยาด้วย ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับแฟนๆน้องหนุนนะครับ คิดถึงนะครับ จุ๊บจุ๊บวันนี้น้องหนุนไปหาหมอมาด้วย น้องหนุนโดนเจาะเลือดด้วยครับ น้องหนุนร้องนิดนึง ร้องไม่เยอะ แต่เสียงดังมาก โอเคนะ คิดถึงแฟนๆนะครับ จุ๊บจุ๊บ